สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยมาตามแนวทางน้องข้าวปุ้นให้แล้วนะครับน้องข้าวปุ้นฝันดีเด้อพี่น้องลองไปติดตามว่าน้องข้าวปุ้นวันนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับได้ยินว่าฝันดีคักนะครับลองไปสอบถามเบิ่งครับ สวัสดีครับน้องข้าวปุ้นครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้หมอรวยก็มาตามแนวทางน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับมี เอฟ ซี หลายคนบอกว่ามาตามน้องข้าวปุ้นให้แน่ ว่าน้องข้าวปุ้นฝันไปนะครับในวันนี้หมอน้องข้าวปุ้นก็ว่าฝันแล้วนะครับเมื่อเช้าไปบอกตายม ตายมก็เลยมาบอกสู่ตารวยฟังว่า น้องข้าวปุ้นฝันแล้วตารวยตายมอย่าบอกตารวยเด้อนะครับตายมก็เลยบอกฟังหมอรวยก็เลยมาถาม ตัว <laughs> เอาบอกโลดนี่รวยเงินซื้อขนมอยู่ไปซื้อขนมเด้อหล่ะเด้อ
จ้า
ถือเอฟ ซี เพิ่นก็จะให้อีกเงิน ให้ถือ เอฟ ซี เพิ่นก็สิเลี้ยงขนมอีก
จ้า
อาจจะได้หลายเขาอาจจะได้คนละละเป็นใบแดงๆก็ได้บัดนี้ เอออาจจะได้ใบแดงๆเด้อบัดนี้
อร่อย
อันนี้กองเชียร์ครับพี่น้องน้องหยังก็เนี่ยเอาแนะนำตัวเนี่ย
บี
น้องบีม บีมบ่
เร
น้องบีมเด้อครับมาเป็นให้กำลังใจหมู่เด้อครับเด้อนะครับ แต่ว่าน้องข้าวปุ้นเพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นอยากอายเพิ่นก็เลยเอาหมู่มานั่งเล่นนำก็ได้เสียค่าจ้างถึงสองคนหมดเด้อนะครับ <laughs> น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็ฝันแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาลองถามเพิ่นเพิ่นฝันว่าจังไดอันน้องข้าวปุ้นฝันว่าได้โลล่ะ
ฝันว่าจับปลาไหล
จับปลาไหล ปลาไหลหลายบ่
ได้เจ็ดตัว
เจ็ดตัว แม่จับอยู่ไสได้อีหล่ะเนี่ย
จับดูหน้า
อยู่หน้าหน้าของบ่ ไปไปกับผู้ใดในฝัน
ไป ไปกับตา
ไปกับตายม จับปลาไหล
แม่
ตัวใหญ่ครับบ่ตัวส่ำใด
บ่ประมาณแขน
ประมาณแขนเลยติแม่ อีหล่าจับใส่หยัง
ใส่กระคุ
ใส่กระคูเจ็ดตัว อืม ใส่กระคูได้เจ็ดตัวเลย
แม่น
อืมไปกับตายม
แม่นแล้ว
อีหล่าได้มาต้มบ่ได้มาเฮ็ดหยังกินบ่
ได้
เดี๋ยวเอามากินนี่ติ ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดสู่กิน
ยาย
ในฝันน่ะเฮียหมุนเฮ็ดข้าวปุ้นได้สดนำหมู่บ่
ได้
กินเป็นอยู่บ่ในฝัน
กินเป็นจ้ว
โอ้กินเป็นอยู่
คนหยังกินปลาบ่เป็น
อืม มันปลาไหลเนาะหาคนก็กินบ่เป็นเด้ โอ้ในฝันในน้องข้าวปุ้นได้กินอยู่
แม่น
จับมาจากกัน ทงนา
หน้า แม่น
ไปจับมาตายม ได้เจ็ดตัว
แม่น
ก็ใส่กระคูตายมก็ถือมาให้ยาย
แม่น
ยายก็แกงกินอยู่หน้าในฝันน่ะ
แม่น
น้องข้าวปุ้น กินเองบ่กินบ่กินเป็นอยู่บ่
เป็น
อืมนะครับ นี่ล่ะตีเลขเป็นบ่
บ่เป็น
<laughs> อ้าวน้อยตีเลขเป็นนำบ่แม่นตัวนี้ น้องข้าวปุ้นเนาะ
จะว่าเขียนปุนอีกเด้อบ่แม่นปุนเด้อ
เออไม่โทษเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่โทษว่าแม่นไม่เอก
โอเคโอเค
แค่นี้หน่วยเขียนไม่เอกก็เป็นปุนตัว
นี่รวยบ่เก่งภาษาไทยข้าวปุ้นเนาะ
แล้วบ่ได้เป็นปุนแม่
เด้น้องข้าวปุ้นเนาะ งวดนี้น้องข้าวปุ้นฝันแล้วเด้อนะครับฝันว่าได้จับปลาไหลเจ็ดตัวนะครับหมอรวยก็ นำเสนอแนวทางให้เด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ตีในก็ลองตีซอยกันนะครับ น้องข้าวปุ้นนี่จับปลาไหลได้เจ็ดตัวบ่ลูกล่ะ
แม
เดี๋ยวมาแป๊บ
น
อืมกะสิตี
ติตู้
ปลาไหลนี่เป็น ปลาไหลเป็นปลาเนาะเป็นแปดเนาะ
ตู้ติตู้
ปลาบ่มีเจ็ดแต่ว่าเจ็ดตัวกับแปดเจ็ดเนาะ
แมน
น้องนี่รวยตีแปดเจ็ดกับแปดห้านะครับ ไอ้สามตัวก็อีกตี ห้าแปดเจ็ดนะครับ หรือกะสิ กะคุวะ อืมเอาตัวนี้ละเอาเอา ห้าแปดเจ็ดนี่ละเนาะแปดเจ็ดแปดห้านี่ละนะครับ เอาเลยกับบัตตีหลายเด้อนะครับตี สามตัวสองตัวนะครับแต่เป็นแนวทางน้องข้าวปุ้น ในฝันนี่หลาบ่ย่านปลาไหลบ่
บ่อยาก
บ่ย่านเลย แต่ย่อมจับได้บ่หรือมีแต่ข้าวปุ้นจับได้ผู้เดียว
จับได้ผู้เดียว
แต่ย่อมบ่ได้ในฝันน่ะ
แต่ยังจับได้แต่ปลาไหลตัวเดียว
ตัวนี้น้อย ร่วมกันบ่ปลาไหลเนี่ยร่วมกันทั้งหมดบ่เจ็ดตัวนี่ร่วมของตาย่อมบ่ ร่วมนำแต่ได้ว่าข้าวปุ้นได้จักตัว
แปด
โอ้หมายถึงว่าข้าวปุ้นได้ปลาไหลเจ็ดตัวตาย่อมได้ตัวหนึ่ง เลยเป็นจักตัวก็
แปด
ตัวซ้ำใดของตาย่อมได้
แต่ยังประมาณประมาณนิ้วก้อย
นี่ก้อยของตาย่อมว้ายบ่เก่งดอกข้าวปุ้นด้วยนี่ตาย่อมโอ้ เป็นปลาไหลแปดตัวเนาะ อืม แต่ว่าข้าวปุ้นได้เจ็ดตัวในฝันน่ะ
แม่น อะไร
ที่เท่าไรล่ะพี่น้องเฮาน่ะแสดงว่าถาม ถามพักแล้วน้องข้าวปุ้นได้เจ็ดตัวตาย่อมได้ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวน้อยหน่อยของตาย่อมตัวซ้ำนี่ก้อยนะครับ ก็อาจจะที่เป็นแปดแปดกันเลยเด้อพี่น้องนะครับก็กันไว้เด้อนะครับ แปดแปดเด้อนะครับมาเลยตีกันไว้นํนะครับเป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นในงวดนี้นะครับ เอาเด้อนะครับงวดนี้น้องข้าวปุ้นฝันว่า นะครับได้ จับปลาไหลนะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้เจ็ดตัวนะครับแต่ว่า แต่ว่าตาย่อมนี่จับได้ตัวหนึ่งนะครับ หมอรวยก็เลยตีแปดเจ็ดนะครับกับ แปดแปดนะครับแต่ว่ามือก็เป็นแปดห้าก็ได้นะครับก็ ตีสามตัวห้าแปดเจ็ดนะครับเด้อพี่น้องเอาตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางน้องข้าวปุ้นในงวดนี้ ฝันว่าได้จับปลานะครับ เพิ่นมาบอกพ่อใหญ่มื้อเช้านี่ล่ะพ่อใหญ่เลยมาบอกสุตารวยฟัง
ไหนเหลือ
<laughs> ตารวยก็เลยมาสอบถามน้องข้าวปุ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องเงินซื้อขนมคนละเศร้านะครับให้ถือก็สิได้แบงแดงๆได้ล่ะเด้อ
จ้า
อ่าอันนี้น้องข้าวปุ้นฝันเลยบ่
ฝันไปเลย
ฝันเมื่อใด
วันตาแต่หมู่บ้าน
อ๋อเมื่อวานน่ะนี่รวยถามมาบ่บอก
อืม
<laughs> ว้าย เอฟ ซี ก็ถ่ายอยู่บ่บอกนี่รวยเลยเนาะ บอกแน่ตัวฝันดีๆก็บอกอยู่รวยเด้อล่ะเด้อ
จ้า
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นมานเพิ่นก็สิให้ใส่ดอกอีหล่าเด้อ
จ้า
ให้ เอฟ ซี ให้ใส่เด้อจะให้
จ้า
เอฟ ซี นี่รวยมีแต่คนใจดีเด้ ว้าใบแดงๆอาจจะได้หลายใบก็ได้ ให้ถืออ่ะ ให้ถือบอกถือเด้ อาจจะได้ใบแดงๆหลายใบก็ได้ บอกว่าถือเด้ให้น้องข้าวปุ้นบอกฝันดีๆบอกยังรวยเด้อวันนี้
จ้า
เดี๋ยวยังรวยสิบอก เอฟ ซี ผู้ใดถือน้ำเด้อก็สิบางทีนะ เอฟ ซี ก็อาจจะใบแดงๆมาให้น้องข้าวปุ้นก็ได้นะครับ เอานะครับขอบคุณน้องข้าวปุ้นหลายๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ในงวดนี้นะครับหมอรวยก็สรุปนะครับ สรุปวางงวดนี้นะครับน้องข้าวปุ้นนะครับ ไปหน้าครับตายย่อมนะครับ ไปหน้าก็ได้ ไปหาปลานะครับได้ปลาไหลเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าตายย่อมเนี่ยตัวน้อย ตัวหนึงซ้ำนิ้วก้อยนะครับตายย่อมกะว่าเป็นปลาแปดตัวเนาะล่ะเนาะแต่ว่าน้องข้าวปุ้นนี่จับได้เจ็ดตัว ตัวบางแง่ซ้ำแขน
แม่น
นะครับหมอรวยก็ตีให้แปดเจ็ดนะครับกับแปดแปดนะครับ ส่วนมือก็เป็นตีเป็นแปดห้าก็ได้สามตัวหนึ่งมาลตีห้าแปดเจ็ดนะครับอ่าพี่น้องมาแสดงก็ลองตีสกันนะครับสำหรับน้องข้าวปุ้นในงวดนี้นะครับเพิ่นฝันว่าได้ปลาเจ็ดตัวนะครับแต่ตัวใหญ่ๆตาย่อมได้ตัวหนึ่งก็เลยตีแปดแปดกับแปดเจ็ดนี่แหละพี่น้องให้ เอฟ ซี ชมมาน้ำน้องข้าวปุ้นในงวดนี้เด้อนะครับหมอรวยก็ได้มาตามแนวทางให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางของน้องข้าวปุ้น มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าตามให้แน่นะครับหมอรวยก็มาตามให้นะครับเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยให้โชคให้หมานำเด้องวันนี้
จ้า
เอฟ ซีโชคหมานำหมอรวยก็สิ ตามให้คือเก่านะครับเดี๋ยวฝันดีๆให้ฝันดีๆได้อีกก็บอกให้รวยอีกเด้อ
จ้า
หาได้อีกจะคลิป หามันเน้นกว่าเก่าหรือบ่เน้นก็แล้วไปนะครับ ถ้าเพิ่นได้ ให้เพิ่นได้บ่ได้อีกก็สิเป็นตัวนี้เนาะ ให้น้องข้าวปุ้นฝันอีกได้สิมาลงให้ใหม่เนาะเอาเป็นสัตว์เนาะล่ะเนาะ
จ้า จ้า
เออนะครับน้องข้าวปุ้นไปซื้อขนมในบ้านนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยใกล้ครบเวลาแล้วนี่ ได้อีกน้อยหนึงก็ได้แปดนาทีแล้วนะครับ
โอ้ยเย็นเลย
<laughs> อยากไปซื้อขนมแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นน้องข้าวปุ้นอายุจักขวบแล้ว
เก้า
เก้าขวบแล้วเก้าขวบจ้าตัวว่ามวนๆตัวเป็น
เก้าขวบจ้า
เออนักเรียนต้องพูดเพราะๆนะครับ น้องเพิ่นก็เป็น เพิ่นก็เว้า เล่นน้ำหมอรวยนะครับเพิ่นก็บ่ได้จ้าได้จ๋าบ่ได้เนาะเพราะเพิ่นเป็นคนตลกเด้น้องข้าวปุ้นน่ะนะครับ ถึงเป็นโรงเรียนพื้นฐานก็จ้าอยู่นะครับบอกว่าง่ายรวยก็เลยเว้าหยอกซื่อๆดอก เอาขอบคุณน้อง เอฟ ซี ขอบคุณน้องข้าวปุ้นหลายๆเด้อนะครับ เอฟ ซี โชคๆมันมาแล้วน้องข้าวปุ้นในวันนี้นะครับให้แห้งปังๆเราลำด้วยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ